ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องโนปากนะคะก็ตามสัญญานะคะพอดีเสร็จธุระนะคะที่พาพิชาไปถ่ายรูปสินค้าเนาะเพื่อที่จะส่งไปให้ เอฟ ซี แกนะคะหรือว่าคนที่อยู่รัสเซียเนาะเพื่อที่เขาจะได้ซื้อส่งกลับประเทศนะคะแอนก็อยู่ใกล้ๆตลาดนัดเทพประสิทธิ์นะคะหลายคนก็ถามมาว่าตลาดนัดเทพประสิทธิ์เปิดทุกวันหรือเปล่าโซนของกงของกินนะคะต้องบอกว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเปิดทุกๆวันนะคะแค่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะโซนอ่าขายของเสื้อผงเสื้อผ้านะคะจะไม่ได้เยอะเหมือนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะแต่ว่าโซนของกินนะคะเปิดแน่นทุกวันค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงเนาะคนจะเริ่มเดินออกมาหรือยัง <laughs> ไม่ใช่สิคนจะเริ่มออกมาเดินหรือยังนะคะเพราะว่าตอนนี้ประมาณห้าโมงอาจจะยังไม่เยอะนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวตามแอนไปดูบรรยากาศดีกว่าค่ะอุ๊ยอย่าเพิ่งไปอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์นะแอนว่างามๆกับงามๆละฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะจ๊ะ ทุกคนค่ะตอนนี้แอนก็อยู่ที่ตลาดนัดเทพประสิทธิ์นะคะนี่ พ่อค้าแม่ค้ากำลังเริ่มตั้งร้านนะคะโซนนี้โซนอาหารแอนคิดว่าน่าจะเริ่มมากันแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินดูนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูร้าน ข้าวขาหมูที่บอกว่าอร่อยอร่อยอีก นะแต่เอาจริงๆนะอร่อยแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกแต่สำหรับแอนนะคืออร่อย นี่นะคะโซนนั่งกิน ยังไม่ค่อยมีคนมานะ เพราะมันยังไม่ค่ำมันยังไม่แบบมืดมากไง โซนฟู้ดทรัคนะคะ อ๋อวันนี้ไก่ทอดไม่มา วันนี้ไก่ทอดไม่มานะคะ ไก่ทอดไม่มาเดี๋ยวเรามาเดินดูกัน โอ้หลายร้านอยู่นะไม่มาหลายร้านหยุดนะคะ โอ้ยซื้อน้ำไอ้นี้ดีกว่าเอาน้ำลำไยหน่อยค่ะ เดี๋ยวซื้อน้ำลำไยก่อนทุกคนแก้วเท่าไหร่คะ มาทุกคนมาเดินต่อนะคะ อันนี้ร้านขนม ขนมครกนะคะทุกคนค่ะ นี่ดู ขอถ่ายหน่อยนะคะ นี่ร้านขนมครกนะคะ นี่น่ากินมาก อืมปลาเผาร้อยหกสิบนะคะแต่ก็ยังให้ตลาดร่มโพนะยืนหนึ่งเรื่องปลาเผา อืม โอ้หลายร้านหยุดอยู่นะคะวันนี้ คนยังไม่เดินเยอะนะคะทุกคนค่ะเนื่องจากว่า เป็นวันจันทร์ เออไม่ใช่สิเป็นวันพฤหัสเนาะ พูดผิดพูดถูกพรุ่งนี้นะคะคนจะเยอะ แล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศ โห ปิดกันเยอะอยู่นะแสดงว่าคนแบบหยุดเพื่อที่จะมาขายพรุ่งนี้กันแบบเยอะๆแน่นอนเลย นี่ร้านสปาเกตตี้นะคะ น้ำมะพร้าวนมสดโหดูฝั่งนี้ปิดกัน ปิดเยอะอยู่นะ เออ อะโวคาโดปั่นร้านนี้ก็ปิด อืม ปิดเยอะมากเลย อันนี้ร้านหมูอบนะคะ อันนี้ร้านกุ้ยช่ายอาแปะนะคะนี่ ร้านบาร์บีคิว อืม องุ่น อันนี้สปาเกตตี้นะคะ โอ้ร้านนี้มาอยู่ยำยี่สิบบาทเทพประสิทธิ์ทุกคน เรามาดู นี่ยำยี่สิบบาทนะคะ เยอะมากเลย ดู ระรานตาระรานตา นี่ดู นะคะนี่บรรยากาศ คนก็ยังไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันมันยังไม่มืด วันนี้ปกติวันนั้นแอนมาแบบ วันจันทร์ถึงพฤหัสคนเปิดเยอะกว่านี้เนาะทำไมวันนี้คนแบบว่าปิดกันเยอะจังเลย มาเดี๋ยวเราก็จะไปซอย ข้าวขาหมูแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ข้าวขาหมูฮ่องเต้ ร้านนี้แหละอร่อย มาชิมได้เลย เดี๋ยวดูราคาให้อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ราคา หกสิบเจ็ดสิบนะทุกคนเดี๋ยวดู ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง ข้าวขาหมูนะคะ อันนี้ร้านแบบ ไก่ย่างไก่ทอด ดู มันก็จะดูล้างๆดูแบบ มืดๆอ่ะเนาะ ดู ดูสภาพแบบว่าคือมันคนโล่งเนาะ คือคนก็พร้อมใจกันหยุดเกิน พร้อมใจกันหยุดเกินทุกคน เพราะว่าเขาก็เปิดทุกวันมานานแล้วนะคะหลายคนเขาก็รู้เนาะว่าตลาดเขาเปิดทุกวัน นี่ ดู บรรยากาศ อันนี้โซนน้องหมา น้องแมวนะฮะ เหมือนเดิมฝั่งข้างหลังน้องก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ โอ้ยดูน้องเหมียว นะ น่ารักมากเลยทุกคนใครอยากบอกว่าซื้อน้องหมาน้องแมวนะมาโซนข้างหลังโซนสุดท้าย ดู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 กำลังนอนเลย วัยกำลังกินกำลังนอน วัยกำลังกินกำลังนอนนะจ๊ะ โอเคเนาะทุกคนก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่า มันได้มาแล้วมันอยู่ใกล้ๆจะไม่มาถ่ายก็ยังไงไม่รู้สรุปวันนี้ก็คือโล่งนะคะโล่งมากๆเลย ไม่รู้เกิดอะไรทำไมคนถึงแบบหยุดเกินครึ่งนะ เออ หยุดกันเกินครึ่งเนาะหยุดเยอะเกินนะคะไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคนขาเนาะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อนะคะบ๊ายบายค่ะ